ไม่เคยรู้ว่ามีคนเยอะขนาดนี้นะเช่าจักรยานแล้วก็เดินไปนู่น ปั่นรอบนี้เลยเขาบอกว่าที่นี่คือแหล่งที่มีกังหันลมใหญ่ที่สุดแล้วก็เยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ นี่วันสุดท้าย ลงแล้วครับเดี๋ยวมากินข้าวแล้วก็ ไปกันละกลับ มื้อเช้า หน้าตาก็จะเสื่องซึมนิดนึง กิฟเฟนตอนเช้า
เปลี่ยนข้างครับ เสร็จแล้วดึงปลายนิ้วเข้าหาตัวเอง จะไปเป็นนางรำ
ไปชิวๆนะครับ ร้อนตูดจัด <laughs> โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่3นะครับของการเดินทางของเรา วันนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับแต่ระหว่างทางวันนี้เราจะไปแวะอีกที่นึงก็คือเขายายเที่ยงนั่นเองนะครับ นี่ก็มาแวะกินข้าวนะครับ มื้อเที่ยงของเรานะครับ ถามว่าร้อนไหม ก็ไม่อะครับก็ไม่อะครับนี่ครับร้านเท่ดี ร้านมีเรือเป็ดด้วย นะ เรือเป็ดแล้วก็น้ำเป็นสีฟ้า มีเดอะฮักนะครับ นี่เลย เอาละก็หลังจากกินข้าวกันอย่างรวดเร็วนะครับเราก็จะไปกันต่อแล้วจุดหมายของเราต่อไปก็คือเขายายเที่ยงนะครับวันนี้ก็เป็นเส้นทางหลักที่เราต้องขี่กันยาวๆเลยนะ ก็จะไม่เหมือนวันแรกนะครับที่เราจะขี่เลี่ยงเมืองแล้วจะมีโค้งมีอะไรให้ขับชิวๆกันวันนี้ก็ขี่กันยาวๆเลยนะครับอาจจะมีความแบบ ง่วงๆบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ก็ได้ทำความเร็วมากขึ้นนะครับ จะได้กลับถึงบ้านกัน เร็วขึ้นนะครับนี่เราก็มาถึงแล้วครับกังหันลมเขายายเที่ยง นี่ครับที่เขายายเที่ยงนะครับ
ตอนนี้น่าจะดีเมื่อประมาณ 40 ปีที่แล้ว
อากาศ ร้อนมากตอนนี้นี่เราก็มาจอดรถตรง ริมเขื่อนเลยจริงๆมันจอดไม่ได้นะจอดได้แค่รถใหญ่เขาฮอนด้าขอมาก็เลยนั่นแหละได้จอดนะครับมีจักรยานเช่า วันนี้วันอาทิตย์คนก็เยอะอยู่นะ ไม่เคยรู้ว่ามีคนเยอะขนาดนี้นะอ๋อนี่มันเดินไม่ได้ เดินไปได้เหมือนกันตรงนู้น หรือปั่นจักรยานเช่าจักรยานแล้วก็เดินไปนู่น ปั่นรอบนี้เลย เขาบอกว่าที่นี่คือแหล่ง ที่มีกังหันลม ใหญ่ที่สุดแล้วก็เยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ ก็เป็นแหล่งเหมือนกับ แหล่งผลิต ไฟฟ้า อีกที่หนึ่งเลยที่แบบสำคัญมาก เห็นปะไกลๆเห็นในหัวนิดนึง กังหันเต็มเลย
เขื่อนอันเนี้ย มันคือเหมือนเป็น power bank ขนาดใหญ่ สมมุติว่าถ้าไฟฟ้าผลิตไม่พอเนี่ยไฟฟ้าที่หลักผลิตไม่พอเนี่ยก็จะเอาน้ำจากตรงเนี้ย
อืม
ลงไปปั่น ไฟฟ้าด้านล่างเพื่อที่จะป้อนไฟฟ้าเข้าเมือง
อืม
แต่ถ้าวันหนึ่งที่ไฟฟ้ามันล้นมันผลิตได้เกินเนี่ยมันก็จะเอามา สูบน้ำขึ้นมาเก็บไว้ที่เดิมเพื่อฉุกเฉินเก็บไว้ฉุกเฉินตอนที่ไฟฟ้าไม่พอจะได้เอาตรงเนี้ยลงไปปั่น
อ๋อ อืม และไอ้ที่ กังหันปั่นนี่ก็คืออันนั้นก็คือเก็บไฟอยู่แล้วใช่ปะ
ใช่
นี่ครับช่องเรามีความรู้แล้ว มีสาระความรู้ก็วันนี้แหละ โอเค วันนี้เราก็จะไป จะกลับกันแล้วนะครับเดี๋ยว นู่นเลยยาวไปถึงปตท.ตรงวังน้อยนะครับ แล้วก็จบทริปนะ นี่ก็ขี่กลับ อย่างเดียวละ ก็หลังจากแวะกันที่ กังหันลมเขายายเที่ยงนะครับก็เดินชิลๆพักผ่อนกันไปตอนนี้ก็ถึงเวลา กลับกันแล้วนะครับที่นี่ก็บรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะแบบลมพัด ตลอดเลยนะครับแล้วก็วิวนี่ก็สวยงามมาก ใครที่ไปเที่ยวฝั่งอีสานแล้วก็ขากลับ ต้องกลับทางนี้นี่ก็แวะกันได้นะครับทางเข้าก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะแล้วก็มีกิจกรรมให้ทำนะครับมีจักรยานให้เราปั่นเล่น บริเวณของอ่างเก็บน้ำด้านบนนะครับ ก็หลังจากนี้ก็ไม่มีต้องแวะที่ไหนแล้วนะครับเราจะมุ่งหน้าไป สู่ จังหวัดอยุธยานะครับซึ่งเป็นจุดเริ่มต้น ของเรานะครับแล้วก็เป็น จุดสุดท้ายที่เราจะไปรวมตัวกันแล้วก็แยกย้ายกัน กลับบ้านนะครับ เนี่ยครับก็เส้นทางที่เข้ามาก็ ชิลๆครับสบายๆเข้าไปก็ไม่ไกลเท่าไหร่ คือเป็นจุดแวะได้นะครับระหว่าง ตอนกลับบ้านเส้นเอเชียตรงนี้นะครับ ก็สำหรับทริปของ NX 500 ในครั้งนี้เนี่ย เขาก็จะมี อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ สำหรับ Honda Big Wing หรือว่าจะเป็นคลาส 350 ของ Forza ของ ADV นะครับเขาก็จะมีจัดกิจกรรมอย่างเงี้ย แทบจะทุกเดือนอยู่แล้วมั้ง ใครที่สนใจเนี่ยก็ต้องลองติดตามชมทางหน้าเพจของ Honda นะครับ นี่เราก็มาถึงจุดหมายแล้ว อ๋อ <laughs> ขอบคุณครับ นี่เรามาถึงปั๊มแล้วนะครับ นี่ก็คือจบทริปของเราแล้วนะครับได้เวลากลับบ้านครับผม ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะครับผมไว้ติดตามคลิปหน้าไปไหน บาย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับทริป NX 500 อยุธยาขอนแก่นนะครับ ครั้งนี้เราก็ได้มีโอกาสได้ขี่ตัวของ XADV 750 ด้วยนะครับ เป็นรถที่แบบดีมาก ครั้งหน้าจะไปไหนก็ฝากติดตามชมด้วยครับ